ยังมาเล่นอีกแล้วมื้อนี้
ฮ่าฮ่าของเล่นไหม แก่หนาวแก่หนาวแน่แก่หนาว
อิหยังฮ้อมา ฮ้อหยังมาฮ้อน
เขาแก่หนาว
ประ ประทัดบ่
เออ แต่ยัง
มันก็ระเบิดก็ทำนะเช็คเบิ่งให้ดีเด้อ
แต่ให้ขอไฟรถ
อืม โยเบิ่งว่าอิหยัง ดมเบิ่งนำแหน่ล่ะบัดเทื่อมันมี
ระเบิดแล้ว
โอ้เป็นถุง อืม
มาอีกแล้ว มาเป็นถุงอีกแล้ว
อิหยัง
นี่
เต็นโอ้เต็นมาจากนี่
สี
โอ้สีวันพระธุดงค์แต่บัดนี้
สีน้ำตาล
อืม สีน้ำตาล
พอเอาสีเทาเด้
สีวันพระวัดป่านี่ หาธงเหลืองไปนำมาไปปักเวลาไปปักกด
มันคือหมองไหนมาออกกลางแจ้งก่อนนี่
อ๋อ เออเดี๋ยวออกกันแจ้ง
สีน้ำตาลว่ะ
สำหรับเทศกาลฤดูหนาวปีนี้โอ้ออกเต็นท์ใหม่เลย
ตั้งแคมป์แล้วเนาะ
ตั้งแคมป์อ๋อแคมปิ้ง
หนาวแห้ง หนาวแห้ง
มีเต็นท์แล้วมีหยังเนี่ยชุดแคมปิ้ง มีอันเก้าอี้พับมีอันอันโต๊ะพับคือเขาหรอบ่
บ่ได้สั่ง
เครื่องปั่นไฟเอ่ย พวกหม้อต้มกาต้ม อืม เตรียมให้พร้อม
นอนนานเลย
อืมนอนเลยผ้าห่มถุงนอน อืม
ไกด์ขออยู่ยาวเลย
เออ เอา
โอ้หมุม
ต่อไปจะเป็นการรีวิวการกางเต็นท์นะครับ เออถ้าจำเป็นก็สามคนนอนได้อยู่ถ้าสำหรับเต็นท์นอนคนเดียวนี่มันต้องเพื่อที่ไว้เป็นสำหรับเพื่อสองคนเนี่ยเพราะว่าเพื่อเสบียงนำ เพื่อพวกกระเป๋าพวกผ้าห่มพวก
ที่ใส่ได้ไหม
ลำโพงกีตาร์ <laughs> หกแบบเต็มที่ เออเนี่ยผ่านมาเลย
มา
เอานี่
มึงคนที่กลางท้ายเลยเลย
เออไปบันเสียบไป นี่เริ่มไทยแล้วบันโอ้เสียงมันคืออันนี้วะ จ้าวะเดี๋ยวเดี๋ยว นะต่อไปก็ทำการสอด สอดไปน้ำ เดี๋ยว
โอเคไม่มันหลุด
ก็เสียบเขารูมัน อ่า มันอยู่ลักษณะนี้ ไปบ้าน
ค่ารถเนาะ
เออ
ถึงไฟดังให้
เอาพี่เอาพี่ เออ ทุลักทุเลซะเหลือเกินนะถ่ายแบบลองช็อตไปเลย อ่า อืม
วิธีการ
เป็นอันว่า เรียบร้อยใกล้เรียบร้อยใส่ใส่แต่แนวขอบมีแนวขอบมาให้บ่ล่ะ
นี่เนาะ
อืม
อะไรกินพอ
เป็นวันหลังคาหน่อยอ่าเฮียนหน่อยว่าจ้าโอ้ อันนี้เอิ้นเขาเอิ้นว่าหลังคาน้อยบ่ โอ้ใส่หมวกเนาะโอ้ บ่เฮ็ดอั่นโลโก้อั่น
ยังมากระแดก
เฮ็ดโลโก้เจ้าของใส่แหน่ อ้อเฮ็ดโลโก้เจ้าของใส่นำบ่เนาะ โอ้ใส่นอนเดี่ยวโอ้นอนได้สองสามคนพู้นเดะนี่ นั่งตีนำนี่ก็ได้ห้าคนอยู่นี่ ล้อมวงกัน เข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ ได้การแล้วโอ้คือสิบ่หนาวแล้วเนาะ ผ้าห่มเหยียบจักผืนเนาะ เป็นใดบรรยากาศ
ลมบ่รอดเลยแหละเนาะ
โอ้ โอ้ลม <laughs> หาสมอแล้วเขามีบ่ล่ะสมอนั่นอ่าเบิ่งการรูดซิปบาดนี้ ปิด แน่นจริงๆเห็นผู้ใดย่างมาทางนอกก็คือสิบ่เห็นดอกเนาะ
บ่
โอ้ยบ่เห็นแล้ว บ่เฮ็ดหน้าต่างไว้เว้ย เปิดหน้าต่างโอ้ย
เออแม่น
เลี้ยวได้ทางเดียวเดี๋ยวบัดเทื่องัวย่างมาอิหยังวะกระโดดเหยียบนี่ มุนอุ้ยปุ้ยเลย
หัวมันบ่ไกล
เจิมบ่ล่ะมื้อแลงเต็นท์ใหม่คือสิได้นอนนาอยู่ดอกเนาะ
หาแนวมาเกิดก่อน
ใส่อยู่กลางทุ่ง โอ้หาแนวมาเจิมโอ้ ลมคือสิบ่ฟิวเลยเนาะ
หาของ
โอ้เคลื่อนย้ายได้สะดวกบาด <laughs> ติดล้อนำเด้อ เฮ็ดเป็นสลีมันนี่เฮ็ดเป็น